Hello ไม่ใช่ Hello Kitty นะ Hello มิถุน สวัสดีค่ะ FC คุยเรื่องราวข้างเรื่องชาวเมถุน นะพบกันอีกแล้วนะคะ มิถุนในเดือนกรกฎาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นพี่จะมา confirm เกี่ยวกับเรื่องครึ่งปีหลังก่อน เพราะมันมีเรื่องสำคัญเยอะนะดาวมันจะ โคจรต่อเนื่องกันดี ครึ่งปีหลังของคุณเนี่ยนะคะเขาเรียกพฤหัส จรเข้ามาทับในภพวินาศภพวินาศเนี่ย ถ้าเป็นดาวไม่ดี มันก็จะต้อง อ่านไปในทางที่ ค่อนข้างหวาดเสียวนิดหน่อย แต่เผอิญว่าคุณเป็น ได้ดาวพฤหัสเข้ามาหนุนดวงหนุนลัคนา แล้วพฤหัสคุณมาจากภพที่ดีทั้งสองภพด้วยคือภพปัตตนิ นะคะ กับภพกัมมะ ดังนั้นเรามาว่าหลักฐานมั่นคง นะแต่คุณต้องประพฤติตัวดีนะ เดินอยู่ในภพที่ดีมาก ดาวพุธคือดาวประจำตัวของคุณ นะคะดีตลอดไปจนถึงเดือนมิถุนาพฤศจิกายนเลย เขาเรียก ในเมื่อดาวประจำตัวดี คุณต้องคิดดีทำดี ขยันอดทน สู้งาน ไม่ตัดพ้อต่อว่าไม่ใช้คุณสมบัติที่ดีของดาวพุธที่ดาวประจำตัวของเรา ไปพูดในสิ่งที่เป็นอัปมงคลแก่ตัวเอง นับแต่นี้ไปพูดดีทำดีคิดดีรวยดี สุขภาพดี แล้วมันก็จะเป็นดังที่เราพูดเราหวังเราคิดนะคะ เพราะ คือดวงของมิถุนเนี่ยมันจะเป็นราศีธาตุลมนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ดาว อ่อนกำลังอ่อนแอ มันก็จะกลายเป็นเหมือนลมเพลมพัด แต่ถ้าดาวแข็งแรงได้ตำแหน่งที่ดี ต้องรู้จักใช้ อย่าไปใช้ในทางที่ไม่มีประโยชน์กับตัวเองนะคะ คุณทำงานเก็บเงินให้มากเพื่อไว้ใช้ให้สบายในภายภาคหน้า เพราะอะไร ดวงคุณเนี่ยนะมิถุนเนี่ยแปลกพอมีความรักแล้วดวงตก ไม่รู้ทำไม นะเท่าที่สังเกตดูนะคือราศีเมถุนเนี่ยมันไม่ใช่ราศีที่อาภัพคู่นะแต่กลายเป็นว่าราศีที่มีคู่เยอะ คู่แบบเยอะเกินจำเป็นอะไรแบบนี้มันเหมือนเป็นราศีคนเจ้าชู้นะเพราะนั้นพอมีคู่เข้ามาปัญหามันตามมาไงทำให้เครียดคิดมากมันก็ไม่ไป concentrate กับงาน ดังนั้นปีนี้จัดเต็มเรื่องงานเรื่องเงินนะคะสร้างตัวเป็นรอบสุดท้ายแล้วมิถุนน่ะเพราะว่ากว่าดาวมันจะมาได้ตำแหน่งที่แบบเลิศเลอ perfect ครบเกือบทุกๆดาวเนี่ยมันค่อนข้างยาก ทีนี้เรามาเข้ากันว่า มิถุนในเดือนกรกฎาคมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างการเงินมีโอกาสได้เงินจากการร่วมทุนกับญาติหรือการ Connection ติดต่อเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสสูง แล้วดาวประจำตัวดีด้วยดังนั้นต้องขยันเร่งอย่าปล่อยลากยาวๆเดี๋ยวพอลากยาวไปเกิดดาวหลุดออกจากตำแหน่งที่ดีมันก็ทำให้เราเสียหายแทนที่จะได้มากก็ได้น้อยแทนที่จะได้น้อยไม่ได้เลยนะ การงานงานฟุกๆเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะไปได้ดีหรืองานเบื้องหลังหรืองาน support หรืองานเลขาหรืองานที่ปรึกษาพวกนี้ดีหมดสำหรับชาวราศีมิถุน ความรักต้องระวัง ต้องระวัง เพราะว่าดาวศุกร์จะโคจรเข้าในภพวินาศ ผู้หญิงผิวสีดำแดงไม่มีผลดีอะไรกับคุณ ไม่ว่าจะเรื่องการงานความรักนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเกิดความรู้สึกอยากท่องเที่ยวนะคะ เหมือนเบื่อเบื่ออยากงานอาจจะทำงานหนักมาเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วอ่ะเดือนนี้คุณก็ สบายสบายได้สบายสบายได้ไม่มีปัญหาบั้นปลายชีวิตเนี่ยคุณ จะมีความสุขได้นะถ้าคุณ คิดได้ในตอนนี้นะชาวมิถุนนะเพราะมิถุนเนี่ยถ้าคิดไม่ได้ บั้นปลายจะไม่มีคนอยู่ด้วยเพราะว่า ดวงคุณอ่ะมันต้องมีตังค์ คนที่มาจงรักภักดีกับคุณจะอยู่ดูแลคุณตลอดไปญาติพี่น้องไม่ต้องหวังพึ่งนะคะชาวราศีมิถุนไม่ได้พูดให้ถดท้อใจแต่ให้จำไว้ว่าเขาก็มีชีวิตของเขาเราก็มีชีวิตของเราดังนั้นไม่ต้องพึ่งพาอาศัยกันดีที่สุดตนละเป็นที่แห่งตนอวยพรให้ชาวราศีมิถุนร่ำรวยเงินทองหน้าที่การงานมีสุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพราะคนเจ้าชู้